ผมจะพาพ่อกับแม่ไป ayutthaya นะครับ ถ้าเกิดว่าคิดถึงอาหารที่ ayutthaya นะครับ เราจะคิดถึงกุ้งแม่น้ำนะครับ River prawn so they call กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ
Yes แกงลันจวน
แกงนานจวน
ตะมุตะมิ
ตะมุตะมิ
Yeah. Hello everyone สวัสดีครับ Welcome back on the Chef's Food Tour วันนี้นะครับเราจะพาพ่อกับแม่ เมื่อวานพ่อกับแม่เพิ่งบินมาจากสิงคโปร์นะครับ แล้ววันนี้ผมจะพาพ่อกับแม่ไป ayutthaya นะครับ เป็น one day trip สั้นๆนะครับ ที่เราจะพาไปเที่ยวกินทานอาหารของ ayutthaya นะครับ มีกุ้งแม่น้ำอร่อยๆ แล้วก็จะมี อาจจะพาไปร้านขนมด้วยนะครับ ตอนนี้เราจะเตรียมตัวเดินทางไป ayutthaya แล้วนะครับ เจอกัน let's go ถ้าเกิดว่าคิดถึงอาหารที่ ayutthaya นะครับ เราจะคิดถึงกุ้งแม่น้ำนะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ตลาดกลางกุ้งนะครับ ที่มีซื้อขายกุ้งแม่น้ำใหญ่ที่สุดนะครับ เรามาดูกันครับพาพ่อกับแม่มาเที่ยวมาเดินเล่นด้วยครับมา ที่นี่นะครับสามารถ เลือกทุกไซส์นะครับ ก็ตั้งแต่ 280 ไปจนถึง 1,500 ต่อโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นไซส์หน่อย20 ตัวโลใช่ไหมครับ แล้วร้านก็คือสามารถ
ก็
สั่งแล้ว
สามารถสั่งกุ้งไปนั่งทานในร้านก็ได้
ก็ย่าง
ถ้าลูกค้าชอบมันเยิ้มๆก็จะเป็นพวก35 400ถ้าลูกค้าชอบทานแบบมันแก้วก็จะเป็น450ถ้าเป็นมันแก้วจะเป็นมันแบบนี้ใช่ค่ะ
อ๋อดูสิที่หัวใช่ไหมครับ
ใช่แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบทานทั้งมันแข็งและมันเยิ้มลูกค้าก็สามารถผสมกันได้เพราะอันนี้จะเป็นมันเยิ้มอันนี้จะเป็นมันแก้ว
อ๋อโอเค ถ้าอย่างนั้นเอาแบบรวมรวมแล้วกันครับ
ได้ค่ะ อันนี้ครึ่งโลก็สองสาม อันนี้ประมาณ11ตัว
ถ้าอย่างนั้นเอาครึ่งโลพอครับ ก็คือ ร้าน เราสามารถสั่งนะครับ แล้วก็ให้เขาเผาหรือว่าต้มยำหรือว่าอะไร แล้วก็เราเข้าไปนั่งได้นะครับ เป็นห้องแอร์นะครับ เป็นบรรยากาศแบบห้องแอร์เหมือนร้านอาหารนะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้กุ้งแม่น้ำย่างเสร็จแล้วนะครับ ก็มา try the river prawn. This is Ayutthaya signature. Anybody who come to Ayutthaya, they have to try the river prawn. It's known for the river prawn. Then you have to have it with this. This is the น้ำจิ้ม seafood. Is Thai seafood sauce. You try. โอ้ดูมัน อันนี้เขาเรียกว่ามันอะไรนะ
แก้ว
มันแก้ว ก็คือแบบมันแดงๆอย่างนี้ใช่ไหม
หุยเยอะอ่ะ
เอาไหม โอ้อันนี้ก็คือมันนะ
เออ
มา you need to eat this one. This is the fat. Yeah, the roe.
ให้
โอ้อันนี้ก็คือมันอย่างนี้มันไข่เค็มอ่ะ มันไข่เค็ม
อืม อร่อยไหม
โอเคมันกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ
อร่อยไหม
อืมอร่อยสุกพอดีเลย
ต้องแบบอย่างนี้เลย นี่
คุณมะนาวโชว์
อย่างนี้เลย
ช่ำๆ
ฉ่ำๆฉ่ำๆอืมอืมอร่อยมากอืมจิ้มแซ่บอ่ะอืมอืม
เรามาชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดนะต้องจิ้มแล้วอันนี้เราจะทานอย่างนี้นะครับ
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดจะมีรสชาติแบบแซ่บๆแบบเปรี้ยวเผ็ดทานกับเนื้อกุ้งนะครับ พอดีเลย เพราะกุ้งแม่น้ำนะครับ ก็จะเน้นมัน ถ้ามาเทียบกับกุ้งทะเล กุ้งทะเลจะหวานกว่า กุ้งแม่น้ำจะเน้นมันนะครับ ซึ่งถ้าเราทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยๆนะ ก็จะชูเนื้อกุ้งแม่น้ำมากขึ้นนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เติมได้นะ เติมได้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วข้อดีของที่นี่ก็คือเราสามารถเลือกกุ้งแม่น้ำทุกไซส์ ถ้าเกิดว่าเราอยากมา ayutthaya แค่เฉพาะที่จะทานกุ้งแม่น้ำนะครับ ที่นี่ก็คือแบบ paradise นะครับ ก็คือที่นี่มีทุกไซส์ มีทั้งมันแก้วแล้วก็เนื้อธรรมดานะครับ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็คือเช็คบิลแล้วครับ ก็วันนี้เรากินเป็นกุ้งแม่น้ำนะ
ครึ่งโล
ครึ่งโลก็ราคาแค่ 225 บาทนะครับ แล้วเราจะมีหอยนางรมพวกน้ำเปล่าอย่างนี้ทั้งหมดก็ 365 ได้ประมาณ 10 กว่าตัวเลยครับ แล้วมีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบได้ refill ไปเรื่อยๆด้วยเฮ้ยไม่แพงเลยราคาไม่แพงนะ
ใช่
อันนี้ก็คือตลาดกลางกุ้งนะครับ ayutthaya มา you like the prawn?
I love it.
Oh. Today, right, I'm going to bring you to not only this place, but after this we go to a restaurant. At the restaurant, right, we're going to get the big size one. We're going to get the big river prawn, and then we're going to have other Thai food. So it's like a Thai restaurant that also has like the river prawn.
Okay.
สำหรับคนที่ไม่อยากเดินในตลาดนะครับ ผมจะพาไปอีกร้านหนึ่งนะครับ ที่มีกุ้งแม่น้ำไซส์ตัวใหญ่ แล้วก็มีมันอยู่ในหัวเยิ้มๆนะครับ แล้วจะเป็นบรรยากาศร้านอาหารริมน้ำด้วยนะครับ ก็นั่งสบายๆ ชิลๆนะครับไปตอนนี้เรามาถึงที่ร้านอาหารนะครับ อันนี้จะเป็น Cafe and Restaurant นะครับ ชื่อ Civilize นะครับ เข้าข้างในนะครับ อันนี้ตากล้องบอกว่าบรรยากาศดีมาก เป็นริมน้ำนะครับ เราต้องไป check it out ไป โอเค มา This is the first river prawn today. I ordered two style. So this is the first style. This is the river prawn with tamarind sauce. So this one is not, the other one is grilled over charcoal. This one is deep fried, and then they have a tamarind sauce to eat with, and then some of the fried shallots. Okay, you try. So they already open for you, so you can easily remove it from the shell.
ไม่ไม่อันนี้กินกับกุ้งผมก็ชอบ
Mm.
นี่เป็นมีอันนี้เป็นซอสให้ แม่
Very good.
You like?
With sauce mommy.
Very flavorful.
It's a bit sweet, sour, savory, has fish sauce.
It go well with the prawn.
Right?
Very intense.
And then because the prawn is fried,
Mm.
the shell gives out this very aromatic flavor. Fried and grilled, there's two different like flavor profile together. อันนี้เป็นซอสมะขามนะครับ จริงๆแล้วกุ้งแม่น้ำทอดกับกุ้งแม่น้ำย่างอ่ะมันคนละรสชาติกัน เพราะว่าตอนทอดเสร็จแล้วใช่ไหมหัวกับเปลือกอ่ะจะมีกลิ่นของกุ้งมากอ่ะเข้าใจไหมมันแบบหอมกุ้งมากนะครับ อร่อยกุ้งแม่น้ำแบบนุ่มฉ่ำพอดีพอดีเลย ทอดไม่ได้overcook ด้วยอร่อย The thing you eat with the fried bihun, crispy bihun.
Thank you.
โอ้ลืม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  โอ้ทำไมเราลืมลืมอันนี้ได้ไง เออ แต่อันนี้ให้มะนาว มามะนาวมา ให้คุณมะนาว
Yummy.
Okay. This is the roe. So this is the thing, this is the signature of river prawn.
Wow. Mushroom.
Yeah, the river prawn is not
Oh.
the meat is not as sweet as the sea prawn.
Mm.
But then the roe, right, is what people go for. And Ayutthaya is where they have a lot of river prawn.
มันโคตรอร่อยเลย ต้องกินกับข้าวนิดนึง นี่ อันนี้แค่มันกุ้งกับข้าว โอ้
โอเค
เดี๋ยวเรามาลองดูเอา นี่แบบมีทอดนะครับ หรือว่ามีกรอบเอามากินกับมันกุ้ง อร่อยมาก มันกรอบ มี texture มีรสสัมผัส กินไม่หยุดเลย You like, right? You like the fat, the roll.
I like the prawn. You see?
This dish I must teach you how to say the name in Thai.
What is it?
This prawn is called กุ้ง Prawn is กุ้งกุ้ง
กุ้ง Yeah, กุ้ง
Yeah, but this is river prawn, so they call กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำ
Yes, ทอด Okay, กุ้งแม่น้ำทอด fried
อ่า
ทอด
ทอด
ซอสมะขาม
ซอสมะขาม
Go one time.
กุ้งแม่น้ำ
ทอด
ทอดมะขาม
ซอสมะขาม
ซอสมะขาม
ใช่ไหมเออโอเค มาต่อไปกุ้งเผา โอ้ดูอันนี้เพิ่งมา กุ้งแม่น้ำที่เป็นกุ้งแม่น้ำเผาครับ อันนี้ก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำเผา จะให้แม่ชิมก่อนนะครับ This one is the grilled over charcoal, so it's the same river prawn, the same size, but just a different cooking technique. So you can try, right, the texture of the meat and the flavor is different because that one they fry in oil, so you have like the flavor, the aroma of the shell. This one is more of like dry grilled over the charcoal. You try this one, you have to just the same as the one we had in the market.
Yes.
You have to eat with the seafood sauce.
And the roll is just here.
Yes.
Amen. This is so much bigger than the one in market.
Yeah. So this one is to this tape, right? We're trying to look for river prawn and see the difference, you know. Like just now, the market, they have a lot of difference. They have a lot of the size for you to choose from, the type with the different kind of roll. But here in the restaurant, they sell is usually they have the 3 to 4 prawns per kg size. Yeah, so that will become, is one prawn is maybe about 250 grams. Yeah, this one is about 330 grams per prawn.
That's very big.
Yeah. Okay, น้ำจิ้มซีฟู้ดมา แล้วก็มันนิดนึงน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกตุ๊บโอเคโอ้แล้วเราต้องกินอย่างนี้ ที่นี่ข้าวก็ดีนะ ข้าวก็ดีก็คือแบบเป็นเม็ดๆอย่างนี้ มาโอ้ซีฟู้ดแล้วก็กุ้ง เนื้อกุ้งด้วย โอ้มาดู อร่อยมากเลย อันนี้ก็คือ the way to eat river prawn วิธีการทานกุ้งแม่น้ำนะครับอร่อยมาก experience แบบเปลี่ยนเลย นอกจากกุ้งแม่น้ำแล้วที่นี่ก็จะมีอาหารไทยนะครับ จะมีอาหารไทยโบราณที่เป็นแกงรันจวนนะครับ ในอดีตนะก็คือเอาเศษที่มีอยู่ในครัว เอามาทำเป็น zero waste ก็คือมาทำเป็นแกงนี้ที่ผสมกับน้ำพริกกะปิด้วยนะครับ แล้วอันนี้จะเป็นน้ำพริกซีวิไลนะครับ base ก็จะมาจากน้ำพริกลงเรือนะครับ จะมีcondiment ต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นผักเคียง แล้วก็อันนี้จะเป็นไข่ชิงนางนะครับโปรดิวเซอร์บอกว่าอันนี้จะเป็นไข่ชิงนางเพราะว่าต้องแบบต้องแย่งกันเนาะเป็นไข่ที่ต้องแย่งกันเหมือนขนมอย่างเงี้ยโอเค เรามาชิมอันนี้ก่อน อันนี้เสิร์ฟกับอาจารย์นะครับ ไส้นี้นะครับจะเป็นหมูกับกุ้งแต่อันนี้มันมีความ modern นิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาเอาเทมปุระอันนี้ก็จะเป็นแป้งเทมปุระทอดนะครับ เอามาวางด้านล่าง ก็จะดูมันมีอารมณ์แบบเป็น roll ญี่ปุ่นนะครับ มันแบบ roll ซูชินะครับ ที่วางอันนี้ด้านล่างให้มีtexture หรือว่ารสสัมผัสนะครับ แล้วด้านบนก็จะมีไข่ อันนี้เป็นไข่ปลาหรือว่าเขาเรียกว่าเป็น fly fish roll นะครับ โอเค อร่อยด้านนอกจะเป็นแบบไข่ใช่ไหมด้านในไส้จะเป็นมีทั้งหมู มีกุ้ง แล้วมีไข่เค็มด้วย แล้วรสชาติจะมีแบบพวกแบบพริกไทยดำอ่ะที่แบบอร่อยหอมด้วยแล้วด้านบนจะมี texture ของไข่ปลาด้วย อร่อย อาจารย์ก็จะให้แบบมีความเปรี้ยวๆสดชื่นนิดนึง Now you try this. This one is egg rolls, but this one they do a bit modern. It's a bit more modern. They have the fish roll also. Then you must eat with this one. This one is like a vinaigrette. You try.
What meat is this?
Pork and shrimp. Then there's also salted egg. We try. You like? Fragrant.
Mm.
อ่าโอ เค
Very good.
ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นน้ำพริกซีวิไลที่เราต้องทานกับพวกผัก อันนี้เป็นอะไรนะ
ปลาดุกฟู
อ๋อปลาดุกฟู มีปลาดุกฟูด้วย โอเค อันนี้จะให้แม่เป็นคำนะ So in Thai cuisine, right, they always have this is called น้ำพริก
น้ำพริก
Yeah. น้ำพริก is a sort of like a chili paste or like a, so sometimes it has meat also like this.
Mm.
And then they serve with this, it's called ผักเคียง
ผักเคียง
Yeah, it means the condiments on that you have together with the น้ำพริก
Mm.
So you can choose. I make one for you. Ah. So this one you have cucumber, and then this one is catfish.
Mm. Oh, catfish.
Yeah, fried catfish that they actually make it like, put a bit here and then you eat.
Mm.
Yeah, together with the น้ำพริก.
ตะมุตะมิ
Nice.
Very good.
Make into a bite. Then they call this kind of bite temut temi.
Temu temi.
Yeah.
<laughs>
A little bit
Means
cute cute.
small and cute.
It's not spicy. The combined taste is very balanced.
แม่บอกว่าอันนี้มัน
ลงตัวนะ
รสชาติกลมกล่อม
กลมกล่อม balance นะ
มันไม่ได้ใช่กลมกล่อมไม่ได้เผ็ดเกินไป
อืม
มันแบบ balance พอดี
อืมงับเข้าไป
กลมกล่อมจริงๆ
อันไหนสโหนอันไหนขจร
อันนี้สโนไม่ใช่เหรอ
ใช่
อันนี้สโนอันนี้กระจร
เอ๊ะเก่งมาก
สโนมีสีเหลืองๆต่อไปจะตักให้แม่นะครับ
เออเก่งมาก แกง
This dish is called แกงลันจวน
แกงนานจวน
ลาน
แกงลานจวน
จวน So you have to eat a bit of rice. You put
Huh?
you have it with the rice. Put the rice on your plate. So the story about this dish, right, in the history is last time the chefs in the palace, they always have those trimming of the meat. Either it's beef, for this one is beef.
It's beef.
If not, sometimes it's pork. And then they don't know what to do with the trimming. So the chef actually take the trimmings to cook in this so-called, like, it's a gang, it's like a curry or like a soup. And then they mix it with the shrimp paste, chili paste. We try.
So there's no wastage.
Yeah. So it's a dish that was invented because they want to utilize the waste of the protein. อร่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเนื้อที่หั่นเป็นแบบชิ้นเล็กๆคำแบบไซส์พอดี พอดี
The soup is very intense.
Because it has shrimp paste.
It's not too spicy also.
Yes. So it's similar to like Thai belacan. Alright. Then very aromatic,
Yes.
from the lemongrass.
Yes. Onion,
Yeah.
mint.
And the basil, whole the sweet basil.
Yep.
อร่อย อร่อย อร่อยทุกจานเลย อร่อยทุกอย่างเลย
you คิดว่า you เนี่ยเป็นลูกชายพาคุณแม่มาทานข้าว you คิดว่า you เนี่ยจะรู้ใจคุณแม่ขนาดไหน
รู้ไม่ว่าตอนนี้ประมาณ6 ปีนะ
อืม
ผมอยู่ที่ไทยอ่ะแม่อยู่สิงคโปร์เราเจอกันแค่อาจจะแบบ3-4
อืม อืม
เดือนเจอครั้งหนึ่งอย่างนี้ แต่ผมยังมั่นใจว่าแบบรู้ใจแม่เลย
วันนี้ที่เรากินข้าวด้วยกันมา4-5เมนูอย่างเงี้ย
อ่ะ
you คิดว่า you รู้ไหมว่าคุณแม่ you ชอบมื้อไหนที่สุดเมนูไหนที่สุด
รู้ รู้ กุ้งแม่น้ำเผา อันนี้เราพูดภาษาไทยเขาไม่เข้าใจนะ
อืม
กุ้งแม่น้ำเผา
คุณแม่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมคะ โอเคโอเค
เออ
โอเค
ค่ะ
อยากถามเลยค่ะ
เออมา Which dish of today's
Yep.
of this meal, which one you like the most?
I like the barbecue prawn.
โอเค
โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วเราเช็คบิลแล้วก็ 3,992 นะครับ ก็ประมาณเกือบ 4,000 แต่จริงๆถามว่าแพงไหมก็คือแบบกุ้งแม่น้ำอย่างเดียวก็ 2,100 นะครับ แต่ได้แบบทานที่ร้านแบบบรรยากาศอย่างนี้ริมน้ำอย่างนี้สำหรับผมนะก็อาจจะไม่ได้ถูกที่สุดนะครับ แต่ก็ไม่ได้แพงมากเกินไปเนาะก็ได้กินแบบกับแม่อย่างนี้แบบนั่งสบายๆชิลๆแล้วก็มีกุ้งแม่น้ำสดๆด้วยนะครับ โอเค หลังจากนี้นะครับเราก็จะไปร้านสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็คือร้านขนมนะครับ จะพาแม่ไปชิมขนมไทยครับ นี่ก็คือตรงข้ามโรงพยาบาล เป็นซอยโรตีสายไหม or Dragon's Beard หลังจากที่เรากินกุ้งแม่น้ำที่ ayutthaya เสร็จแล้วเราต้องมาชิมขนมของ ayutthaya ที่เป็นโรตีสายไหมนะครับ แล้วจะซื้อมาฝากเพื่อนที่กรุงเทพด้วยนะครับ So I need to buy some snack,
Sweet.
yeah, for John and friends in Bangkok.
Okay.
But this you find this similar to the dessert that we have?
It's a dragon beard, but this is brown color, but ours is white color.
Yeah, but it's the same one, it's put sugar.
Yes.
But here they eat with the roti. So it's like the pancake like that. A bit like our popiah.
Mm.
เนี่ยจริงๆโรตีสายไหมที่สิงคโปร์เราไม่ได้กินกับโรตีนะ แต่จะมีแบบนี้ก็เหมือน cotton candy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นจีน จีนก็จะขายอย่างนี้ แต่สำหรับจีนก็จะมีเป็นสีใสๆเขาคล้ายๆ cotton candy แต่อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ จะเป็นแบบเหมือนคาราเมลมากกว่า เขาเรียกว่าเป็น dragon beard เขาจะที่จีนเขาเรียกว่าเป็นหนวดหนวดมังกร
แต่เขาไม่ได้กินกับแป้ง
ไม่ได้กินกับแป้ง กินอย่างนี้เลย
โอเค
ใช่So this is the สายไหม This is roti, so like popiah, right?
อะไรนะ
It's like เหมือนโปเปียะที่สิงคโปร์เนี่ย
Mm.
ตัด
Good.
ปัง
Not too sweet.
ชุดเล็กสองชุดกลางสาม
อืม แม่บอกว่าไม่ได้หวานเกินไปนี่นะ โอเคครับ วันนี้ happy นะครับ ได้พาพ่อกับแม่มาเที่ยว แล้วก็ตามเป้าหมายของ A Chef Food Tour นะก็คือ A Chef Food Tour เป็นช่องที่ อยากเสนอแล้วก็ให้ต่างชาติมีความรู้มากขึ้นนะครับ เรื่อง วัฒนธรรม แล้วก็เรื่องอาหารไทย หรือว่าอาหารในเมืองไทยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ ขอฝากไลค์ ติดตามแล้วก็แชร์ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันคราวหน้า A Chef Food Tour นะครับ บ๊ายบาย